ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค one one ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ดังดีแล้วดังแล้วดังแล้วครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นมื้อ ใกล้ที่ร่วมบุญแล้วมื้ออื่นก็คือที่ร่วมบุญนะครับเนาะ สำหรับบุญกฐินบ้านเฮาปีนี้นะครับก็ พ่อพี่น้องนะครับได้ออกมาทางตลาดการบ้านเฮาไปละมาซอยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับ
พ่อ รายนามผู้บริจาค
เออก็จะได้อ่านเทียเดียวแต่บัดนี้ ท่านแรกก็คือนะครับคุณพ่อประดิษฐ์นะครับประดิษฐ์อันนี้ก็ เงินสามร้อย หมูน้อยหนึ่งตัว เว้ยหมูน้อยหนึ่งตัว เขาท้าตัวละเนาะ
บุญบ้านเฮามันต้องใหญ่ๆ
อ่าต่อไปนะครับก็เป็นนะครับยายแมว เงินสองร้อยหมอนน้อยหนึ่งหน่วยโอ้ บริจาคทั้งสองอันนะครับก็ที่เป็นอ่าพอดีละได้หมอนนะครับใส่ซอยดาว เอา ต่อมากะนายแจ็ค เงินยี่สิบบาท
พ่อ โทรศัพท์เขา
ขาดขาดสองผืน
รับเลยเนาะ
อ๋อ ได้บุญด้วยกันนั่นละฮะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พ่อผู้ใหญ่ น้องฟ้าโทรมา
ต่อไปก็เป็นน้องฟ้าบริจาคสองร้อยบาท เมื่อ โอ้ยเนาะจับปีคุยไปก่อนคุยไปก่อนคุยไปก่อน อ่ะต่อไปนะครับก็เป็นพ่อใหญ่ฮีโน่เงินห้าร้อยบาทน้ำสลายแดงหนึ่งขวดเออเข้าท่าอีพ่อใหญ่นี่ โอ้คือได้บุญหลายอยู่ดอกพ่อใหญ่นี่
พ่อผู้ใหญ่ เขาว่าโทรมาแต่น้องฟ้าคาราโอเกะ
เอ้ย น้องฟ้าคาราโอเกะสองร้อยบาท เว้ย เย้ วางก่อนวางก่อนจะปีวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวโทรกลับดอก เอา ต่อไปกะ นายบอย ออยก่อนนั่น เอิดปี แต่เงินซ่องกับปลากับพัดได้ให้อยู่ ยังมามีของใหม่อีกอยู่ เฮ้ยบักเนามึงเอ้ย
เอา โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหลจ้า จ้าจ้า
อ่ะไล่หน้ามาขึ้นถึงพอแล้วเนาะ
จ้า พ่อผู้ใหญ่ เขาบอกว่ามื้อแลงพ้อกันอยู่น้องฟ้าคาราโอเกะ
อ่ามื้อนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว มื้อแรงก็อย่าลืม พ้อกันอยู่น้องฟ้าคาราโอเกะ เอา อ่ะตัวประกาศสมีละ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสลายแดง ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง ส่งฮอดบ้าน